วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารของสาวไทยในลีกญี่ปุ่นกันอีกแล้วครับ ก็คือบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ล่าสุดก็น่าจะถูกปากของบีมเลยนะครับ เมื่อมีร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นส่งอาหารไทยมาให้นะครับ ซึ่งบีมก็ได้มีการอัพลงสตอรี่ตัวเองด้วย ด้วยทางร้านโปรโมทด้วยนะครับ ซึ่งเมนูที่บีมได้ทานนั้นก็คือ ข้าวกับแกงผัดปลาหมึก แล้วก็มีไข่ทอดครับ แล้วอีกจานก็น่าจะเป็นลาบหมูนะครับ กะหล่ำปลีแบบฉ่ำๆมากๆ น่าทานมากๆจริงๆ มื้อนี้ก็น่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของบีมอย่างแน่นอนนะครับ ที่ได้ทานอาหารไทยแบบฉ่ำๆแบบนี้นะครับ ก็น่ารักจริงๆครับ กินให้อิ่มพักผ่อนให้เต็มที่นะครับบีม แล้วอาทิตย์หน้ามาลุยกันใหม่ครับ เชื่อว่าคนไทยทุกคนก็กำลังรอคอยและก็รอเชียร์บีมกันอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้ฟอร์มกำลังสุดปังมากๆเลยนะครับ เยี่ยมมากๆเลยครับ